ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเซียนหวยพารวยจะพาพี่น้องมาสรุปครับพี่น้องลาวพัฒนาครับผมครับมื้อนี้จะมีจักสำนักมาติดตามเบิ่งกันเด้อพี่น้องครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับมาตัวเดียวบ่าวแหลมก็ดีใจว่าสั่นว่าสิมา6 6บ่มาครับพี่น้องมาเลขหนึ่งเนาะครับเนาะตัวรองครับผม1กับ9มาแบบนี้ก็ลำบากอยู่จักนิดหนึ่งเนาะครับเนาะครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องมา เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะกดติดตามเอาไว้ครับผมมาเบิ่งเนาะครับเนาะครับติดตามไปนำกันงวดที่ผ่านมาเลขบ่าวแหลมกับเขาเด้อพี่น้องครับ11งวดนี้ครับผมอ่ะให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับผมเพราะว่าบ่าวแหลมบ่ได้ลงคลิปเต็มให้พี่น้องเนาะครับเนาะครับเอาคลิปสั้นนี่แหละมันจังก็เห็นตัวเลขหลายอ่ะเบิ่งเอาละแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับพี่น้อง ครับสำหรับแนวทางครับผมงวดนี้บ่าวแหลมครับผมครับฟันให้พี่น้องหาตัวเดียวครับผมเลขวิ่งครับผมฟันเน้นๆเลยหา4ครับผมครับสำหรับตัวกันตัวรองนะครับเนาะ29 94 25ครับสำหรับเลข3ตัวครับผม294 254 954ครับผมพี่น้อง FC ท่านใดเห็นคลิปแล้วนะครับเนาะแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมกับแนวทางของบ่าวแหลมพารวยครับผมบ่แน่หาเทียพาพี่พาน้องรวยอีหลีเนาะพี่น้องเนาะครับระมัดระวังไว้เด้อพี่น้องเว้าเล่นเว้าอีหลีก็ได้ครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับสำหรับครับผมพี่น้องพร้อมแล้วครับผมอ่ะมาเบิ่งกันเลยครับผมมื้อนี้จะสรุปแนวทางครับพี่น้องก็รอแคปหน้าจอเอาบ่าวแหลมจะเอาแนวทางมาให้พี่น้องแคปที่ตรงนี้
ครับพี่น้อง เอากระเสียบบ่าวแหลมเป็นผู้ลงคะแนนคือเก่าแหละพี่น้อง พ่อเตรียมกับชีเป็นคนอ่าน นะครับ18อาจารย์ดังนะพี่น้องเด้อ ครับพ่อเตรียมจะเริ่มเลยนะครับจากอาจารย์กำแพงเพชรเด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับบนล่างวิ่งลูด6กับ1 6กับ1ครับบัดนี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อจับคู่ก็ตามนั่นแหละตัวเน้นก็คือพอเตรียมท่าซีไว้ แต่ว่าก็ระวังไว้กันเบิ้ลนะพี่น้องเด้อ99 44 22นี่ครับอาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์กำแพงเพชรเนาะครับเนาะไปเร็วจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันหลายอาจารย์ นะครับ เอาไปต่อที่เซียน บ่าวแหลมพารวยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแหลมพารวยพอเตรียมบ่ได้ลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ครับก็เอามาสรุปเอานะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งโลด5ตัวเดียว ลงคะแนนก่อนพี่น้อง ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง ฟัน 54 ได้พี่น้องเด้อ 54 53 ลดแต้มขึ้นแต้มนำก็ได้นะครับ จับคู่ตัวกันตัวรองก็ 29 94 25 ได้พี่น้องเด้อ ครับ ส่วนเลข 3 ตัวตัวเน้นกับท่าสีไว้นี่แหละ นี่คืองวดที่ผ่านมาเข่านะครับเด้อ 11 เข่า 11 เอางวดนี้บ่มีเป่าตัวนี้
ครับ
เอาแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่พี่น้อง อาจารย์ชมพู่บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 8เนาะว่าแหลมลงคะแนน 6 กับ 8 ครับบาดในส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับจับคู่ตัวเน้นกับท่าสีเขียวๆไว้แล้วพี่น้อง เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพอแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมงพี่น้องอาจารย์เมงนี่
แคปหน้าจอครับพี่น้อง
มีแต่ชุดวิทย์นะครับ แต่ว่าล่างนี่ได้ยินว่าเด่นหาเนี่ย
แต่มันบ่มี
ครับ
โอ้มีอยู่
ก็แสดงว่า คันเบื้องตามนี่มันสีแม่นสองแต่ว่าอาจารย์ว่าเด่นหานะล่าง
สองนี่หลายกว่าเด้สองตัวจับครับ
แม่นวะเนาะ
2 2 5 2 7
เอาเป็นว่า2 กับ 1นี่ลักษณะสีแม่นบ่
เอาเป็นสอง ครับ ครับเอาตัวติดซะตัวติดหลายครับ
เอาตัวติดเนาะ ตัวติดไหลเอา2 กับ 1นะพี่น้องเด้อ ครับเอาส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้ออาจารย์เหม่งบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายนะครับเด้ออาจารย์เหม่งนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางพี่น้อง ครับเซียนคนริมทางบนล่างวิ่งรูด5 กับ 6 5 กับ 6 มาเหลี่ยมลงคะแนน5 กับ 6ครับเอาบานิส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับตัวกันตัวยังกระเบื้องไว้ได้พี่น้องเด้อ1 4 2 4 3 4ครับ เน้นล่างนะอาจารย์ว่าเพิ่นเน้นล่างนะครับเด้อเนี่ย
ชนเบ้าแหลมพี่น้อง
เน้นล่าง เอาแคปหน้าจอครับผม
25 26
ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม เกฝนนครปฐมพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด7 กับ 9เอา7 กับ 9ลงคะแนนครับพี่น้อง7 กับ 9ครับเอาบานี้ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับจับคู่ก็ตามนี้พี่น้องกันเบิ้ล2 2นะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับโปรแกรมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเจฝนนครปฐมนะครับเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากัน11นะครับเด้อเขานะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ 07 พี่น้อง ปู่ 07 งวดที่ผ่านมากับเข่าตัวกันนะพี่น้องเด้อ ตัวเบิ้ล 11 ครับ งวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด 7 กับ 3 7 กับ 3 ครับ ส่วนจับคู่พี่น้อง งวดนี้ปู่มีเน้นนะครับ 07 17 67 ตัวเน้น กันเบิ้ลก็เบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อ 33 77 นะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ 07 นะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูด 0 กับ 2 0 กับ 2 เนี่ยลงคะแนนก่อนพี่น้อง ครับ ส่วนจับคู่เด้อพี่น้อง เน้นติด 2 32 42 52 ครับ ตัวเน้นพี่น้อง ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเนาะ ปู่โคราช ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวัง โอ้ งวดนี้ปู่มั่นใจเลยเด้อพี่น้องเด้อ 0 ตัวเดียวโคโลเลย ครับ บนล่างวิ่งรูด 0 ตัวเดียว เอาลงคะแนนก่อนพี่น้อง ครับ ปู่เน้นที่ 07 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวบ่เน้นเฮามักเฮาก็เอานะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่สมหวังนะพี่น้องเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยางพี่น้อง หนุ่มสวนยางนี่เลขวิ่งบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ หนุ่มสวนยาง ครับ บนล่างวิ่งรูด 6 กับ 8 เอา 6 กับ 8 ขอให้ส้นกันตัวเดียวเด้องวดนี้ ครับ 6 กับ 8 เอาส่วนจับคู่เด้อพี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆ นะครับเด้อ หนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ 578 พี่น้อง ปู่ 578 งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเข้าอยู่เด้อครับเด้อ แต่ว่างวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 9 กับ 0 ครับ 9 กับ 0 เอาจับคู่ได้พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ 578 เนาะครับเนาะ ครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษพี่น้อง ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 3 กับ 4 ลงคะแนนก่อนพี่น้อง 3 กับ 4
ได้ตัวใด
ครับ ส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับ เน้นที่ติด 4 เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ศรีสะเกษนะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม
ตัวใดก็ถาม
ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวยได้อพี่น้องเด้อสุดใจพารวยเลขวิ่งกะเข้ามาดีตลอดนะพี่น้อง เอาบนล่างวิ่งลูด
บ่ของเส้นโอแม่มีตัวใด
1กับ 6 1กับ6มาแหลมลงคะแนน1กับ 6
อันเลขวิ่นไหม
ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้นที่16 26ได้พี่น้องเด้อ
เลขกัน
ครับเอาแคปหน้าจอครับผม
เลขที่มันออกกันบ่
เอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ
โอ้ ลาวพัฒนามันออกกัน เจ็ด เลขมันออก
ไปต่อครับผม
721155
ไปต่อที่เซียนนาดีพี่น้องโอ้งวดนี้ฟันตัวเดียวเดียวพี่น้อง บนล่างวิ่งลูด6ตัวเดียวเอาลงคะแนน6 6ตัวเดียว ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง16เน้น65เน้น26เน้น66เน้นนะครับเด้อกันเบิ้ล22นะครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้องเซียนชัยวานงวดที่ผ่านมากับเข่าเด้อครับเด้อ ครับงวดนี้บนล่างวิ่งลูด1กับ2เอา1กับ2 1กับ2ครับเอาส่วนจับคู่พี่น้อง เน้น25 26 27 ได้พี่น้องเด้อกันเบิ้ล22
อ่า
77ครับแคปหน้าจอครับผม
ได้ยินอยู่
เตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่พี่น้องพ่อแหล่นอนนาบนล่างวิ่งลูด6กับ7เอาบ่าวแหลมลงคะแนน6กับ7 6กับ
ศูนย์
7ครับ เอาส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอครับผม
ครับครับเลขวิ่น
พ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ
เขียนแล้ว
ครับไปต่อครับผม
7
ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้องเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากับเขาเด้อพี่น้องเด้อ
3
ครับงวดนี้บนล่างวิ่งลูด2กับ3เอา2กับ3ลงคะแนนก่อนพี่น้อง2กับ3ครับ
4
เอาส่วนจับคู่พี่น้องแคปหน้าจอครับผม
0 7
เน้น72 62 52นะพี่น้องเด้อเบิ้ลกับเบิ้งไว้2233นะครับ เอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ
7 3
ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มแหละพี่น้องของพ่อแต้มก็สิบ่ได้เว้ายากกับพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งโลด6กับ7เอา6กับ7ลงคะแนนก่อน
เอามี 80 พร้อมบ่
7 เอา บาดนี้ส่วนจับคู่พี่น้อง แคปหน้าจอนะครับเด้อ กัน 52 กับ 77 นำพี่น้องเห็นบ่ ครับ เอา ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ อ่ะ มานับคะแนนนำกันบัดนี้พี่น้อง
อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอครับผม ครับ นี่คือแนวทางนะครับเนาะ ครับ สุดท้ายของพ่อแต้ม
โอ้ งวดนี้
70 เด่นๆ อยู่เด้อพี่น้อง ครับพี่น้อง 70 ก็ระวังกัน
เอา พ่อแต้มสิเว้าไล่สู่ฟังเด้อบัดเด้อพี่น้องเด้อ 0 มี 3 คะแนนเด้อ 1 มี 4 คะแนน 2 มี 4 คะแนน 3 มี 3 คะแนน 4 มี 1 คะแนน 5 มี 2 คะแนน 6 มี 8 คะแนน 7 มี 4 คะแนน 8 มี 2 คะแนน 9 มี 2 คะแนน ฉะนั้นแล้วเด่นสุด 6 อีกแล้วพี่น้อง
เนี่ย บ่าวแหลมกับย่าน 6 เด้อพี่น้องครับ เพราะว่า
ครับ เด่น 6 รอง 1 2 7
1
1
2
2
เออ แม่น
7
7
บ่มาอีหลีบ่เนาะ 61 นี่พี่น้อง
นะ 61 62 พี่น้อง
61 62 ระมัดระวังเด้อ
เออ
62 นี่คือขนาด 62 ก็เลย
ยังอีเข้าไป
ครับ 61 62
แม่น
ครับ เสียงดังๆ นี่บ่แม่นไผเด้อพี่น้อง พ่อเพชร
เพราะว่ามื้อนี้สิได้เข้าไป ยังสิได้ลวงไปโรงพยาบาลนั่นนะ
ตัวที่บ่เน้นเฮาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่มาได้คือกันนะครับ ตัวรอง
ครับ ครับ สวัสดีครับผม
เอาเลยครับพี่น้อง 61 62 67 นะครับ เอา ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ใครอยู่เด่นตัวเดียว เอามาวิ่นกันเลย เอา ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้จับคู่เข้าเด้องวดนี้นะครับ ขอให้เอฟซีได้โชคๆ มันๆ กันเนาะครับเนาะ ครับ เอา เข้าไปแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง พ้อกับพ่อแต้มใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ให้โชคๆ มันๆ เฮงๆ รวยๆ กัน สวัสดีครับผม
ครับ พ่อแต้มก็ได้บรรยายไปแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เอาฟังอีกจักรอบครับผม อ่ะ แคปหน้าจอกันครับพี่น้องเอฟซีครับผม ของบ่าวแหลมทุกผู้ทุกคนครับ งวดนี้ครับผมก็ขอให้พี่น้องครับผมปังๆ กันเด้อครับ กับแนวทางนะครับเนาะ สรุปลาวพัฒนา ครับ งวดนี้เด่นมา 6 ตัวเดียวครับพี่น้องครับ เด่น 6 ครับผม ครับ สำหรับตัวรองก็มี 1 2 7 นะพี่น้องครับ ครับ สำหรับครับผม แนวทางครับ บ่าวแหลมฟัน ตัวเลขของบ่าวแหลมนี่ตัวฟันที่จะขึ้นจะลงครับผม แต้มหนึ่ง แต่ 62 นี่ก็คือครับพี่น้องครับ 61 นี่ก็คือครับ แต่ว่า 62 นี่คือกว่า เพราะว่าฟัน ตัวฟันนี่ก็คือผมเด่น 5 ครับพี่น้องครับ บ่าวแหลมเด่น 5 นะครับเนาะครับ ฟัน 54 ครับ คือตัวเลขนี่กะสังเกตมาหลายรอบครับพี่น้องครับ ตามสูตรนะครับเนาะครับ งวดว่างหันครับผมครับ เลขกะครับผม 6 บ่มาครับพี่น้อง เพราะว่างวดว่างหันได้ 6 ตัวเดียวแขนๆ เลยคือกันครับผมครับ ในชุดที่สรุปมาหลายๆ สำนักเนาะครับเนาะครับ สำหรับครับผมงวดนี้ครับพี่น้องครับ เลข 6 นี่มีโอกาสสูงคือกันครับพี่น้อง เพราะมื้อนี้เนาะครับเนาะ เป็นวันที่ 13 ครับพี่น้องครับ วันที่ 13 ขึ้น 6 ค่ำครับผมครับ เดือน 6 ครับพี่น้องครับ ตัวเลขที่ชนกันก็คือทางขึ้นเนาะพี่น้องเนาะครับ ขึ้น 6 ค่ำ เดือนก็เดือน 6 ครับ การระมัดระวังเนาะครับเนาะครับ ถ้ามาก็ขอให้พี่น้องโชคหมานครับผม ปังๆ เนาะครับเนาะ กับสรุปหวยลาวครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมพารวย ขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับผม สุขภาพแข็งแรงครับ บ่าวแหลมขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม